พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่รับน้ำค่ะ ซึ่งในบริเวณเกาะเมืองก็ได้มีการทำพนังกั้นน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีปริมาณน้ำบางส่วนที่เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนค่ะ ซึ่งประชาชนก็ได้มีการสะท้อนนะคะ ว่าปริมาณน้ำอาจจะไม่เทียบเท่ากับปี ห้าสี่ แต่มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ค่ะ ขณะที่อำเภอบางบาลนะคะ กรมชลประทานก็ได้มีการยอมที่จะเปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งแล้วค่ะ ในบริเวณเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแหล่งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่สำคัญ หลายคนกังวลมวลน้ำจะทะลักเข้าท่วมจนทำให้เศรษฐกิจเสียหาย ทางเทศบาลพระนครศรีอยุธยาจึงได้ทำพนังกั้นน้ำและคันดินสองชั้น กันไว้บริเวณถนนอู่ทอง หรือที่เรียกว่าจุดเจดีย์ศรีสุริโยไทย ซึ่งเป็นจุดเปราะบางที่น้ำจะเข้าท่วมมากที่สุด ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีเหล่านักศึกษาวิชาทหารช่วยกันกรอกกระสอบทรายเพื่อวางแนวกั้นทับอีกชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้น้ำซึมเข้ามาในพื้นที่เกาะเมืองได้ค่ะ โดยในวันนี้มีรายงานว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะปล่อยน้ำออกมาเพิ่มเป็น สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และปล่อยน้ำจากเขื่อนพระรามหกอีก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะเข้ามาในเส้นแม่น้ำป่าสัก ดังนั้นระดับน้ำทั้งแม่น้ำฝั่งเจ้าพระยาและก็แม่น้ำป่าสักจะเพิ่มขึ้น ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบโดยตรงทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอแล้วโดยเฉพาะอำเภอบางบาล อำเภอเสนา และอำเภอผักไห่ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ แต่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตร โดยในขณะนี้จะเน้นป้องกันในพื้นที่เขตชุมชนเมือง และเขตพื้นที่เศรษฐกิจ รวมถึงเขตอุตสาหกรรมค่ะ ส่วนน้ำจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเหมือนปี ห้าสี่ หรือไม่นั้น นายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า เมื่อดูจากปริมาณน้ำแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะเทียบเท่าปี ห้าสี่ แต่ความเสียหายจะพยายามไม่ให้ขยายเป็นวงกว้างค่ะ
เอ่อ <coughs> ถ้า จากระดับน้ำนะครับก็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 น่าจะ ใกล้เคียง นะ ปริมาณน้ำนะน่าจะใกล้เคียงนะครับแต่การท่วมหรือความเสียหายเนี่ย ผมว่า มั่นใจนะว่าทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราได้ดำเนินการป้องกันนะครับตามจุดต่างๆเนี่ยโดยถอดบทเรียนจากปีห้าสี่มาเนี่ยเราก็มาทำแนวทางป้องกันต่างๆนะครับเราก็จะพยายามไม่ให้ ขยายวงกว้างความเสียหายไม่เกิดขยายวงกว้างออกไป
ขณะที่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่ง ได้บอกว่าปริมาณน้ำขณะนี้ยังไม่เยอะเท่าปี ห้าสี่ แต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ค่ะ
ปีปีห้าสี่ของพวกพี่อะออฟฟิศตรงเนี้ย ครึ่งหน้าอก ขังขังอยู่เดือนหนึ่งเต็มเต็มคือของเราก็เสียหายเยอะคือปีนี้เราก็เลย มีกำลังก็เลยเต็มที่ไปก่อนคืออย่างอย่างอย่างทางเนี้ยเขาก็คือเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วว่าเขาเคยท่วมกันทุกปี เขามีเรือมีอะไรกันแทบทุกบ้านอยู่ฝั่งทางโน้นเขาชินกันแล้ว เอออย่างพวกพี่พวกพี่ก็ว่าเออมันก็ยังน้อยกว่าปีห้าสี่อยู่
แล้วจากปีห้าสี่กับปีนี้เนี่ยต่างกันเยอะไหมคะ
แต่ห้าสี่จะเยอะกว่านี้
อืม
จ้ะ
แล้วคิดว่าจะท่วมเหมือนห้าสี่ไหม
อยากไม่อยากให้ถึง <laughs> ไม่อยากให้ถึง
มีแนวโน้มไหมมีแนวโน้มว่าจะถึงห้าสี่ไหม
อืมเขาว่ากันว่ามีแนวโน้มอ่ะ
เออ สำหรับอำเภอบางบาลซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนเข้าสู่อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา ชาวบ้านได้มีการเรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้ง ความกว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร เพื่อระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำ โดยทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานได้มีการปรึกษาและขอคำสั่งอนุญาตให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นตามข้อเรียกร้อง และขณะนี้ได้ตกลงที่จะเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นตามข้อเรียกร้องแล้วค่ะ ทั้งนี้ชาวบ้านในพื้นที่ยังสะท้อนว่าปริมาณน้ำท่วมสูงมานาน และมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวัน ซึ่งในขณะนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ อย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งทุกปี ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ทั้งเกาะเมืองและอำเภอบางบาลยังคงรอความช่วยเหลือจากภาครัฐและไม่มั่นใจกับคำพูดของรัฐบาลที่ว่าจะไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่ค่ะ